สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอิสาน USA จ้า สำหรับวิดีโอนี้นะคะน้องพิมมี่ก็ตั้งใจว่าเนาะค่ะสิมาทักทายพูดคุยกับเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะบ่ว่าสิเป็นทางช่องช่อง YouTube และก็เพจ Facebook เนาะจ้ะพี่น้องค่ะที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาเนาะจ้ะอ่าวัตถุประสงค์ก็คือนำเสนอเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ในชนบทอเมริกาค่ะสำหรับตัวน้องพิมมี่เองเนาะค่ะก็เป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้องค่ะก็ได้มาอาศัยอยู่ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียนี่เข้าปีที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะ โชคดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะที่ได้มาอาศัยอยู่ในรัฐนี้นะคะ ที่มีสภาพแวดล้อมคือจั่งอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ จากหลายวิดีโอนะคะที่น้องพิมมี่ได้นำเสนอไปเนาะค่ะกับสิมีลักษณะนะคะคล้ายๆนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่การดำเนินชีวิตกะก็คือจั่งอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะโดยที่ครอบครัวน้องพิมมี่เองเนาะค่ะกะ อ่าได้พากันเฮ็ดสวนผักค่ะพี่น้องคะเลี้ยงไก่หาเห็ดหาหน่อไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ วิดีโอที่ได้รับการตอบรับจากเอื้อยอ้ายเฮาหลายที่สุดนั่นก็คือ การเก็บหน่อไม้สดๆอยู่ในอเมริกาค่ะ ซึ่งก็ถือว่านะคะเป็นที่อ่าให้ความสนใจกับเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะ บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาว่า เอื้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่อเมริกามีหน่อไม้ให้หาสดๆแบบนี้เนาะค่ะก็ถือว่านะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนาะจ้าบรรยากาศการหาหน่อไม้อยู่ในอเมริกาเนาะค่ะก็หาได้ปีละเทื่อจ้ะพี่น้องค่ะหน่อไม้อยู่นี่สิเกิดในช่วงของเดือนอ่าพฤษภาเนาะจ้ะพฤษภามิถุนาก็คือจบจ้ะพี่น้องค่ะเดือนเดียวเท่านั้นเนาะค่ะที่เขาออกนะจ๊ะพี่น้องค่ะน้องพิมมี่นะคะก็ได้หาไว้หลายคักจ้ะพี่น้องค่ะหาไว้หลายๆเอาไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้ะน้องพิมมี่ก็ได้เฮ็ดวิธีการถนอมอาหารบ่ว่าสิเป็นการดองนะคะ พี่น้องคะหน่อไม้ถุง แล้วก็หน่อไม้แช่แข็งหรือว่าเคี่ยนเป็นเส้นๆตากแห้งนะคะน้องพิมมี่ก็ลองมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้องคะก็ถือว่านะคะเป็น อ่าคุ้มทรัพย์เนาะค่ะบอกง่ายๆนะจ๊ะอยู่ในต่างแดนแบบนี้เนาะค่ะช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะมาน้องพิมมี่ก็มีแกงหน่อไม้กินสดร้อนๆเนาะค่ะก็ถือว่าโชคดีหลายจ้า มีหน่อไม้สดๆให้หาแต่ละปีเนาะจ้ะพี่น้องคะแล้วก็เบิดหน้าหน่อไม้ไปแล้วนะคะก็เฮ็ดสวนผักจ้าสวนผักนี่นะคะน้องพิมมี่เป็นคนมักผักอีตูมักใบกะเพราจ้ะพี่น้องคะก็สิทำการปลูกหลายๆจ้าแล้วก็ถนอมอาหารอีกคือเก่าจ้าโดยการนำไปแช่แข็งจ้ะพี่น้องคะเอาไว้ถ้ากินนะคะยามบ่มีจ้ะยามหนาวยามหิมะนะคะปลูกหยังก็บ่ขึ้นเนาะจ้าอยู่ในรัฐนี้นะคะดังนั้นแล้วนะคะหน่อไม้ก็มีผักอีตูก็มีนะคะกะแกงหน่อไม้กินในช่วงหน้าหนาวนี่แบบฟินๆเลยล่ะจ้านะคะชีวิตกะเป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องคะรัฐนี้นะคะกะถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายๆกันกับอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องคะนอกจากนี้แล้วนะคะกะยังได้พากันไปตกปลาจ้ะพี่น้องคะตกปลานะคะปลาที่ตกได้นะคะน้องพิมมี่ก็เอามาประกอบอาหารกินเนาะจ้ะพี่น้องคะว่าว่าสิเป็นปลาทอดหรือว่าการเฮ็ดปลาแดกปลาร้านำเนาะจ้ะก็ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะคะของคนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะที่น้องพิมมี่ได้นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังจ้าน้องพิมมี่กับครอบครัวค่ะมักขึ้นไปพักค้างแรมบนภูเขาจ้ะพี่น้องคะซึ่งภูเขานะคะบ้านพักหม้องนั้นบ่มีบ่มีเครื่องทำความอุ่นนะคะพี่น้องคะบ่มีน้ำประปาแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องคะนะคะดังนั้นแล้วเฮาก็ใช้ชีวิตกันแบบเตาผิงไฟนะคะแล้วก็คุกอาหารเฮ็ดอาหารทางนอกแบบนี้จ้ะพี่น้องคะซึ่งนะคะเฮ็ดให้น้องพิมมี่ได้มีความรู้สึกว่ามันคือบ้านเฮานะคะความรู้สึกของน้องพิมมี่ก็เลยว่าอยู่ได้นะคะมันเป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องคะซึ่งนะคะก็บ่ได้มีความลำบากอิหยังมากมายเนาะจ้ะก็เอื้อยอ้ายหลายคนที่เห็นวิดีโอน้องพิมมี่แล้วนะคะก็ลองกลับเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะว่าเอานางอันนี้เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะคะคือมาใช้ชีวิตอยู่ในชนบทอเมริกานะคะลำบากบ่บ่ลำบากหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะก็ลองกลับไปเบิ่งย้อนหลังเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นะคะที่น้องพิมมี่เดินทางมาไกลเติบแล้วจ้ะในการเฮ็ดช่อง YouTube และก็เพจเนาะจ้ะให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำว่าอเมริกาต่างบ้านต่างแดนต่างเมืองแบบนี้ก็มีสภาพแวดล้อมคือจั่งอีสานบ้านเฮาค่ะท้ายคลิปวิดีโอนะคะน้องพิมมี่อยากสิฝากให้เอื้อยอ้ายเฮาสุขุสุคนค่ะเข้าไปเบิ่งอีกหนึ่งช่องทางเนาะค่ะซึ่งเป็นเพจ Facebook ค่ะที่น้องพิมมี่เพิ่งเปิดได้บ่ถึงหกเดือนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็ถือว่านะคะไปเติมกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอให้น้องพิมมี่อีกช่องทางหนึ่งนำในเด้อจ้าส่วนช่อง YouTube นะคะน้องพิมมี่ก็สินำเสนอแบบนี้ควบคู่กันไปเนาะจ้าเพื่อเอื้อยอ้ายเฮาหลายผู้หลายคนนะคะที่เข้ามาใหม่ๆเพิ่นยังบ่เห็นเนาะจ้ากะจังใดนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวหลาคนนี้นำในเด้อจ้าสำหรับวิดีโอนี้ลาสิลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าเอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ